รอบนี้เขาเปิดตัวแบบคู่แข่งครับ เริ่มจาก Battle Academia กับ Mighty Mech Battle Academia จะมาพร้อมกับต้นเกมแสนอ่อนแอเพราะกำลังตั้งใจเรียนหนังสือ แต่ทุกจุด breakpoint skill ของมันจะได้รับการอัปเกรด อย่างเอสเรียลนี่น่าจะแค่ skill แรงขึ้น แต่ของเคทลินเนี่ยเหมือนจะเพิ่มจำนวนการชิ่งของ skill เลยครับ เจอ Hot Nerd อาละวาดแน่ไอ้กลัว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามคือ Mighty Mech ที่ดูจะเป็นสาย summon เรียกกันดั้มที่ฮิวตัวเองได้ตาม damage ที่ทั้งทีมทำแถมยังอัปเกรดให้ถือดาบ Excalibur ได้ด้วย แต่เหมือนจะยังไม่สู้แก๊งเด็กเนิร์ดรุมตืมนะครับต้องไปอัปเกรดมาก่อน ต่อมากับคู่ที่2 Soul Fighter และ Star Guardian Soul Fighter เล่นเป็นสาย late เพราะทุกวินาทีที่ต่อสู้จะทำโบนัส damage จริงแรงขึ้นเรื่อยๆ บอกลาตัวแทงก่อหนาได้เลยครับ แต่ฝั่ง Star Guardian เนี่ยมาเป็นสายมิตรภาพสรุปง่ายๆคือ Heavenly นั่นแหละครับ ทุกตัวเนี่ยมีโบนัส stat เป็นของตัวเอง ยิ่งมี Star Guardian เยอะตัวคูณโบนัสยิ่งเยอะ และในระหว่างที่เกวนกำลังไล่ลำเซเลฟีนก็ไล่ skill ครั้งเดียวปิดฉากไปเลยครับเพราะดูเหมือนรอบนี้ไลออดจะรักเซเลฟีนมากกว่า และคู่สุดท้ายระหว่างคริสตัลแกมบิดกับลูชาดอร์โดยลูชาดอร์เนี่ยเป็น comp สายอึดที่ไม่ได้อึดในเกมแต่อึดที่นักวางแผนคือทุกครั้งที่ชนะเราจะได้โปโลแฟนคลับมาเป็นกำลังใจ แล้วเมื่อถึงตอนเราแพ้กำลังใจจากเราแฟนคลับจะช่วยรับ damage ทำให้นักวางแผนของเราอึดขึ้นอะไรวะเนี่ยเจอกับฝั่งตรงข้ามคริสตัลแกมบิดที่เริ่มด้วยการแพ้ไปก่อนเพราะนั่นเป็นแผนใช่ครับมันกลับมาอีกแล้วกับ comp ใจเหล็กที่รอบนี้มาเป็นใจเพชรเลยทีเดียวคือทำงานแบบเดียวกับใจเหล็กเลยครับถ้าฆ่าได้ก็ได้แต้มถ้าแพ้ก็ได้แต้มเยอะขึ้นไปอีกและมี double down เหมือนกันด้วยยินดีกับสาวกใจเหล็กด้วยนะครับได้เวลาเฉิดฉายแล้ว